อ่า ตอนนี้เราก็อยู่ห้องออนไลน์นะครับ ส่วนวิธีที่เราจะใช้เนี่ย ก็คือการหลอกขายรถนะครับ เราจะเอารถสวยๆเนี่ยไปตั้งล่อ ล่อไว้ก่อน แล้วเราจะใช้คันนี้เนี่ยไปตั้งขายข้างๆ เดี๋ยวเราเป็นยังไงไปดูกันครับ ต้องใช้โทรศัพท์สองเครื่องนะครับ เพราะว่าใช้อีกเครื่องหนึ่งเนี่ย บังคับอีกคันหนึ่งเพื่อไปตั้งล่อเขาให้เขามาซื้อเรา อ่า นี่นะ รถตู้ที่เราจะใช้หลอกอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราขยับรถตู้ไปตั้งนู่นก่อนนะ เดี๋ยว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  เราต้อง นี่นะครับ ก็คือจอดให้ล้อมันบินบินในช่องหน่อยนะครับ ให้ล้อมันบินบินในช่องนิดนึง แล้วเราก็ลง ลงแล้วเราขึ้นใหม่นะครับ ขึ้นใหม่มันจะใส่ราคาได้ โอเค เราใส่ไปสักสามสิบล้านแล้วกัน พัน อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว พันหมื่นแสนล้านล้าน โอเค แล้วเดี๋ยวเราขยับรถตู้มานะครับ อ่ารถตู้มาชนเราละ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คนมันล้อมรถอยู่ เดี๋ยวมันจับได้ ใจเย็น ใจเย็น ถึงขั้นตอนนี้ทุกคนต้องใจเย็นนะครับ อ้าว ไอ้ เมื่อกี้มีคนมาป่วนนะครับ เราก็เลยต้องตัด ตัดออกไปหน่อย ตอนนี้เราก็ตั้งราคาเรียบร้อยแล้ว เดินเล่นรอคนมาซื้อนะครับ จังหวะนี้ อาจจะคนเล่นน้อยนิดนึง อ่าอ่ามีคนมาจุ๊บจุ๊บรถเรานะครับ <laughs> สงสัยจะชอบนะ <laughs> ยังไงจัดเลยครับ สามสิบเอ็ม จัดเลยครับ เอ้า มันจะมาชนเราดู โอ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลดราคา ค่อยๆดัน ดันรถเข้าไป เดี๋ยวเราดันรถเข้าไปนะครับ มันดันได้นะ ดันเข้าไปแล้วเราก็ขึ้นครับ เอ้า ยังไม่ได้ ลงก่อน ดันไปอีก ให้ล้อมัน ให้ล้อมันปิ่มๆในช่องนะ ขึ้น โอเค รอบนี้เราเหลือแค่ยี่สิบล้านพอ สงสัยเขาจะไม่มีเงินซื้อ จัดไปครับ โอเค ปั๊บ ยังไม่มีคนซื้ออีกอะโอ้ จะมาชนทำไมวะเพื่อน โอ้ นายมาทำอย่างนี้ มาชนรถเราทำไม ก็ไม่เนียนนะสิอย่างนี้ กระโดดเข้าไป อุ้ย เรียบร้อย มีคนซื้อแล้วนะครับ ยี่สิบล้าน หืม เมื่อกี้นี้ อาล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 า ไหนเราไปดูผลงานกันหน่อยนะครับ ยี่สิบล้าน เมื่อกี้เข้าไปตัวเปล่าๆเลย โอ้โห เป็นไงครับ วิธีนี้ ใครชอบนะครับ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ทีครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ